เกิดจากอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาทดลองกันค่ะ เอาขวดน้ำเจาะรูสัก สามสี่ รู ใส่น้ำให้เต็ม แล้วปิดฝาขวดได้เลยค่ะทุกคน จะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำไม่ไหลออกมาเลยค่ะทุกคน เพราะแรงดันอากาศจากภายนอกมากกว่าแรงดันอากาศจากภายในขวดค่ะ แต่พอเปิดฝาขวดนะคะ น้ำไหลอย่างนี้เลย น้องๆ คนไหนที่อยากทดลองสามารถกลับไปทดลองได้ที่บ้านง่ายๆนะคะ คลิปนี้ไปละบาย
ศูนย์วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเพื่อประชาชน ศูนย์วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษา เพื่อประชาชน